สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ ฮ่าของใหม่นะครับ ปกติแล้ว คุณพ่อมาเดี๋ยวนี้ของใหม่ออกมาจะไปออกวันพฤหัสไม่ก็วันศุกร์นะ แต่ว่าคราวนี้นะต้องขอบคุณคิดแอนคิสนะครับ ที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อรีวิวก่อนนะครับเพราะว่ามาเร็วคุณพ่อก็เลยอัพให้วันพุธเลยนะครับ วันนี้ก็คือของออกแล้วนั่นเองในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ถ้าไกลกรุงเทพไปหน่อยก็อาจจะเป็นพฤหัสหรือศุกร์หรือเสาร์ก็ประมาณวันศุกร์จริงๆก็น่าจะได้ครบทุกทุกเล่นได้เล่นครบทุกคนแล้วนั่นแหละเนอะก็ กับ Buddyfight กล่องใหม่นั่นเองนะครับ เป็น เอฟ บี ที fd ศูนย์ สาม นะฮะ Fighter Deck ชุดการ์ดพร้อมแข่งนั่นเองก็ แล้วก็มานะ deck ที่คุณพ่อรอคอยรอคอรอคอยมานานที่จะทำนะครับ ก็คือดรัมห้าเขานั่นเอง ใครก็รู้นะฮะว่า deck ลูกรักคุณพ่อนั่นเองนะครับ ลูกดำของคุณพ่อนั่นเอง โอ้ยออกเป็น deck พร้อมแข่งไม่ได้พร้อมเล่นนะ พร้อมแข่งแค่เห็น คนที่เล่นดรัมมาแค่เห็น สองคนนี้ก็รู้แล้วว่าของที่ให้มาน่าจะคลิกคลาดคลิกคลาดขนาดไหนนะฮะ เหมือนเดิม มันเป็นพร้อมแข่งก็จะเหมือนกับ ที ดี แต่ว่าของดีกว่านั่นเอง แล้วก็จะมี สแกนเล่นใน Discord ดูการ์ตูนได้ เดี๋ยวนี้ตอนนี้เขามี ไม่พิงขิงแมนมาอัปเดตการ์ตูนจากในภาคมังงะให้ดูแล้วให้รับฟังรับชมกันแล้วในช่องคิดแอนคิดนะไปครับไปดูได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมชุดการ์ดนี้มี Dragon World นะฮะ ใช่ไหมอ่าอ๋อไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้ Dragon World ด้วยโอเค ก็สแกนได้ตรงนี้ละกัน ก็ส่วนใหญ่จะเป็น Dragon World จริงๆมันก็เป็น Dragon World ทั้งทั้งทั้งหมดเลย เพราะว่ามันเป็นสาย ห้า เขานั่นเองนะฮะ ตามสไตล์กล่อง starter กล่อง fd กล่อง ที ดี ก็จะมี อ่า playmat กระดาษมาให้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีคู่มือละมั้งถ้าเป็นตามปกติ ด้านหนึ่งเป็น playmat อีกด้านหนึ่งน่าจะอ่ะโอเคใช่ ด้านหนึ่งก็จะเป็นคู่มือวิธีการเล่นคร่าวๆนะฮะ จริงๆเข้าไปใน Discord เขาจะมีห้องฝึกหัดสำหรับคนเพิ่งเล่นเพิ่งหัดเล่นด้วยนะ อ่ะแล้วก็มีอันนี้ เป็นเคาน์เตอร์รับพลังนั่นเอง ก็เป็นแบบลูกกลิ้งหมุนรอบนะฮะ นี่ ข้างหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งถึงยี่สิบอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบนะครับ ก็จะเป็น กาโอกับดรัมมุเกนดรัมสุดหล่อนั่นเองนะฮะ อ่าในนี้มี หน้ากล่องเป็นฟอยล์แล้วก็แน่นอนนะครับ หลังกล่องเป็นซองสุ่มนั่นอ่าเป็นสุ่มหลังกล่องนั่นเองนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมซื้อมายังไงก็ต้องมีอันนี้อยู่ดีนะครับ เป็น อ่าสติกเกอร์ฟอยล์การันตีว่าไม่เคยถูกแกะมาก่อนนั่นเองนะ ซื้อมายังไงก็ต้องมีนะฮะเดี๋ยวเราเอาหลังกล่องออกไปก่อน ขอรูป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 ดูน่าจะพอรู้ อ่ะ อยู่ใบที่สองนะฮะ ใบแรกน่าจะเป็นโฆษณาเหมือนเดิมนั่นแหละ เรามาซ่อนไว้ตรงนี้ แอบแอบไว้ fd มันจะดี นอกจากว่ามันจะมีการ์ดที่ดีกว่า ที ดี แล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวต่อไปในอนาคต ทาง Kid and Kids เขาจะมีแข่งที่ใช้ fd เป็นหลักอย่างเดียว ก็จะคล้ายๆกับ ที ดี Fight แต่ว่าอันนี้มันเป็น fd Fight ก็จะเป็น Fighter Collection Fight Fighter Deck Fight ก็จะเป็น เล่นด้วย fd มาตีกันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในงานแข่ง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีวันที่อัดเนี่ยยังไม่มีประกาศว่าวันไหนนะก็ต้องรอติดตามในเพจไทยบัดดี้นะครับ โอเคมา อันนี้ลื่น พูดได้เลยว่าลื่นนะฮะ ลื่นในการอ่านการและ combo นะครับ เพราะว่าจริงๆ คุณพ่อจะทำ deck profile แบบสองกล่องจัด deck ด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากจะลองดูว่าทั้งหมดที่มันขาดอะไรอีกใน deck ที่คุณพ่อจัดไว้ในอดีตเคยทำไว้แล้ว เดี๋ยวคุณพ่อจะท้ายคลิปคุณพ่อจะแปะไว้ให้ละกันว่า ตอนที่คุณพ่อทำ deck ห้าเขาเนี่ยคุณพ่อใส่อะไรไปมั่งถ้าแบบ complete complete หน่อย complete กว่านี้ก็คือ มันจะมีแบบพวกการ์ดออมนิลอดนะครับ โอเค เรามาเริ่มที่ออมนิลอดละกัน ติดออมนิลอดคืออะไรออมนิลอดมีเคยมีเร็วๆนี้เองมีน้องๆมาถามนะครับว่าออมนิลอดคืออะไรออมนิลอดคือราชันเขา ราชันเขามันจะดีกว่าการ์ดทั่วไปตรงที่ออมนิลอดสามารถใส่ได้ทุก deck ต่อให้คนละ world ก็ตาม อ่าเป็นดราก้อนเวิลด์สามารถใส่ออมนิลอดฮีโร่ได้ออมนิลอด legend ได้ แต่ถ้าใส่ออมนิลอดดากอ่าถ้าธงเราเป็นดราก้อนเราจะไปใส่ออมนิลอด legend เราจะใส่ได้แค่หนึ่งใบ ถ้าเราไปใส่ออมนิลอดฮีโร่ก็ใส่ได้ตัวนั้นอ่ะหนึ่งใบ อาจจะใส่มุคุโระหนึ่งมุคุโระหนึ่งหนึ่งใบมุคุโระล่างสองหนึ่งใบได้อย่างนี้ แต่ถ้าออมนิลอดอยู่ในดราก้อนก็จะใส่ได้สี่ใบตามปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งหน้ากล่องนี้เขาก็จะให้เป็นมุกเกนดรัมนั่นเองนะเป็นฟอยล์นะฮะ อันนี้เป็นฟอยล์นะ แต่ว่าคุณพ่ออัดแสงมันค่อนข้างแสงมันค่อนข้างโอเคนะ มันก็เลยไม่ขึ้นฟอยล์ให้เท่าไหร่นะ แต่ว่าจริงๆมันเป็นฟอยล์นะครับ ฟอยล์จริงๆมันสวยนะ เป็นฟอยล์เกล็ดๆ แต่อันนี้น้องไม่ค่อยชัดมั้ง เพราะว่ามันน่าจะโดนโดนแสงแดดอันรุนแรงของประเทศไทยจัดการไปนะครับ เป็น monster size สอง เจ็ดพันสองคีหกพันนะครับ มีออมนิลอด skill แรกห้ามไว้ช่องกลางนะครับ อีก skill หนึ่ง call cost อ่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนาม top deck เข้า soul จ่ายสอง gauge นะครับ skill อีก skill หนึ่ง skill ที่ง่ายและเก่งที่สุดของมันก็คือ เมื่อเราเจ็บเลือด เจ็บเลือดในที่นี้คือ สร้างความเสียหายให้หนึ่งให้เราหนึ่งหน่วย แล้วจะยิงฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวและเพิ่มเลือดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่การเจ็บเลือดของดรัมของห้าเขา มันจะไม่ใช่การจ่ายหนึ่งเลือด จ่ายหนึ่งเลือดจะไม่สามารถกด skill นี้ได้ เพราะฉะนั้นไอของซับของห้าเขาทั้งหมดนี้มันจะเป็นการทำทำหนึ่ง damage ให้ตัวเอง เพื่อที่จะกด skill ต่อเนื่อง อย่างมุกเกนดรัมนี่ทำเจ็บ damage ตัวเองหนึ่ง damage เพื่อที่จะยิงมาตรงข้ามหนึ่งตัว ยิงมอนนะ ยิงมอนฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว แล้วก็เลือดเด้งหนึ่งเลือด นั่นเอง เป็น buddy แน่นอนนะฮะว่าต้องให้มาห้าใบ เป็น buddy หนึ่งใบ แล้วก็เป็นการ์ดใน deck อีกสี่ใบนั่นเอง นี่สวยงามนะฮะ โอเค อ่าต่ออันเนี้ยจริงๆมันจะเรียกว่าราชันเขาก็ไม่ถูกต้อง จริงๆมันต้องเป็น deck ห้าเขา เรียกว่า deck ห้าเขานะครับ เพราะว่าของ sup ทั้งหมดมันจะเป็นพวกเนี้ย พวก อ่า สุดยอดมังกรอัศวินห้าเขา พวกอัศวินห้าเขาหลายๆใบมันจะมาช่วย sup ห้าเขาให้ดีมากๆนั่นเอง แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นมันจะมีของที่จะมาช่วยในการลดไซส์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น ดูเบลผู้ใช้ดาบโลดาบอะไรเนี่ยดาบเพลิงโลกันไซส์สาม แปดพันสองคีห้าพันนะครับ ไม่สามารถ call ช่องกลางได้ call cost จ่ายสอง gauge top deck ยัด soul นะฮะ เมื่อเราเจ็บหนึ่งเลือด อ่า เมื่อเมื่อเมื่อได้รับความเสียหาย เอา top deck นำการ์ดหนึ่งใบ ของเอาเอา gauge หนึ่งใบของคู่แข่งลง drop แล้วก็เอา top deck ของเราเข้าหนึ่ง gauge ไทเทอร์ละครั้งก็จะยิง gauge แล้วก็ได้หนึ่ง gauge แทนนะครับ ซึ่งดูเบลจริงๆ เอามาเก็บไว้นะ อ่าดูเบลมันมันได้ยิง gauge อาจจะติดไว้สักใบหนึ่งแต่ว่ามันมีตัวที่ดีกว่านี้นั่นเอง ซึ่งก็คือคนนี้นั่นเองนะครับ ลูกรักเบอร์สอง หรือลูกรักเบอร์หนึ่งหรือ ลูกรักที่สุดของเรานั่นเองใน deck ห้าเขานะฮะก็คือ ฮักไคผู้ใช้ทรายนั่นเองนะครับ สุดยอดอัศวินห้าเขาฮักไคผู้ใช้ทราย ให้มาสามใบนะครับ เป็น monster size สาม หกพันสองคีหกพัน call call cost top deck ยัด soul จ่ายสอง gauge นะฮะ skill เมื่อพลังชีวิตเราเสียหาย สามารถ top deck เข้า gauge ได้หนึ่งเลือด แล้วก็ถ้าอยู่ใน turn ของเราจะได้หนึ่งจั่ว และสามารถ call การ์ดที่ติดมังกรห้าเขา อ่ะ call การ์ดที่ติดห้าเขา จากมือลงสนามโดยจ่าย call cost และการ์ดใบนั้นจะกลายเป็นไซส์ศูนย์ซึ่งมันคือสิ่งที่ดีงามที่สุดของ deck นี้ คุณสามารถเอาฮักไคมาลงลงกลางลงซ้ายลงขวาก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้มันเจ็บหนึ่งเลือด ซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก เจ็บหนึ่งเลือดปุ๊บได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหนึ่งเลือดปุ๊บ ถ้าอยู่ใน turn เราได้หนึ่งจั่ว แล้วก็ call มือหนึ่งใบ คุณสามารถ call ตัวมันเองลงมาได้กลายเป็นไซส์ศูนย์ แต่ skill นี้ใช้ได้ turn ละครั้ง เพราะฉะนั้นก็ต้องรอ turn ต่อไป หรือใน turn คู่แข่ง ถ้าเราเจ็บเลือดใน turn คู่แข่งได้ เราก็สามารถ call ได้อีกหนึ่งตัวได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือด ไม่ได้จั่วแต่ call ได้ ไปต่อไป อ่า ใบนี้ก็เป็นใบที่ลูกรักอีกใบหนึ่งนะครับ มังกรห้าเขาดูเบล เอส ดี กับแม็กเลส เอส ดี นั่นเอง เป็น monster size หนึ่งพลัง สามพันหนึ่งคีหนึ่งพัน อ่า skill เมื่อ ถ้าถ้าในสนามเรามีมังกรเหล็ก ที่มีไซส์สองหรือสูงกว่า การ์ดใบนี้จะไซส์ลดลงหนึ่งก็จะกลายเป็นไซส์ศูนย์เอามาเล่นกับพวกนี้แหละ ให้มันเสกตัวเองเลยจบ อีก skill หนึ่ง ชื่อ skill ว่าเสียงสะท้อนแห่งห้าเขา เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม นำการ์ดที่มีคำว่าห้าเขา จากชื่อไอ้ในชื่อจากกองขึ้นมือ จ่ายสองเลือด ไม่ใช่สิสร้างความเสียหายสองเลือดใช้ได้เทอละครั้งนะครับจะเอาดาบจะเอา monster จะเอาฮักไคจะเอาดำเอาอะไรก็ได้ขึ้นมือแต่ว่าเสียสองเลือด ยิงเลือดตัวเองสองสองเลือดซึ่งไอการที่ยิงเลือดตัวเองสองเลือดเนี่ย มันจะถามก็จะมีคนถามว่าเล่นกับมุกเกนดำจะได้ยิงฝั่งตรงข้ามสองตัวแล้วก็เพิ่มสองเลือดไหมซึ่งบอกว่าไม่นะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะบอกว่าเมื่อรับความเสียหายกี่จะได้รับความเสียหายกี่เลือดก็ตาม มันจะเท่ากับหนึ่งแล้วความเสียหายเพราะฉะนั้นจะได้ เจ็บสองเลือดก็จะได้ยิง หนึ่งตัวแล้วก็เพิ่มหนึ่งเลือดอยู่ดีนะครับซึ่งถ้าเรามีดรัมกับ ฮักไคในสนามมันก็จะได้หนึ่งเลือดแล้วก็ยิงแล้วก็ได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดถ้าอยู่ turn เราได้หนึ่งจั่วแล้วก็ call นั่นเองก็จะเท่ากับว่า heal สองเลือดได้ถ้ามีสองตัวอยู่ในสนามอย่างนี้ น่าจะเข้าใจนะ ไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะงงโอเคอันนี้ให้มาสองใบนะครับเป็น อ่ามังกรอัศวินห้าขาวรุ่นก่อนหน้า เบนเบนเนชผู้ใช้ไม้เท้าทราย เป็น monster size หนึ่งสามพันหนึ่งคีหนึ่งพันนะครับ อ่าถ้าถ้าในถ้าในสนามเรามีมังกร อ่าถ้ามีดราก้อนเวิลด์ไซส์สามหรือสูงกว่าตัวมันจะกลายเป็นไซส์ศูนย์ อีก skill หนึ่งเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม สามารถนำ top deck เข้า soul ของมอนหนึ่งใบในสนาม อ่า อืม โอเคแล้วก็ยิงเราหนึ่งเลือดด้วย เอา top deck เข้า soul แล้วยิงหนึ่งเลือดก็ ถ้าถ้าใส่พวกนั้นเต็มไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่ามัน มันใช้ยากนะมันมีตัวใช้ง่ายกว่านี้อยู่ในในหลังกล่องนั่นเองนะฮะ <laughs> spoil อ่ะ เมลัก เอส ดี นะครับคนเก่งอีกคนนึงนั่นเองไซส์สอง ห้าพันสองขีดหนึ่งพันนะครับเป็นเมลัก เอส ดี ไม่สามารถ call ลงช่องกลางได้ ถ้าเรามี monster มังกรก่อเหล็กไซส์สองหรือสูงกว่าในสนามตัวมันจะไซส์ลดลงสองกลายเป็นไซส์ศูนย์เหมือนกันลดไซส์ตัวเอง skill ที่เก่งของมันคือเคาน์เตอร์ เลือกมังกรก่อเหล็กในสนามละหนึ่งใบการ์ดใบนั้นจะได้พลังบวก หนึ่งพัน ตูดบวก หนึ่งพัน แล้วก็ได้ penetrate อ่าจนจบ turn นี้แล้วก็ยิงเลือดเราหนึ่งนะครับใช้ได้ turn ละครั้งก็ ชี้คนหนึ่งชี้เพื่อนหรือชี้ใครก็ได้หนึ่งคนในสนาม ที่เป็นมังกรก่อเหล็กได้หนึ่งหมื่นเอ้ยได้พลัง หนึ่งพัน ตูด หนึ่งพัน แต่ว่าได้ penetrate สำคัญคือได้ penetrate และมันยิงเลือดเรามันเป็นเคาน์เตอร์สามารถใช้ใน turn คู่แข่งและใน turn เราก็ได้นั่นเองนะฮะ แล้วมันแล้วมันมาลงฟรีด้วยเมลัก อ่าให้เทนบุใหม่ใบหนึ่งนะครับเป็น monster size สาม เจ็ดพันสามขีดเจ็ดพันติด Omnilord ก็ทั้ง deck ก็จะมีดำกับเทนบุที่ติด Omnilord call cost เอา monster หนึ่งใบในสนามเข้า soul แล้วก็จ่ายสอง gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม เมื่อหรือเมื่อเราเจ็บเลือด ทำลาย monster ทุกใบของคู่แข่ง ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับมี double attack กับ soulguard ก็เป็นเทนบุที่เก่งที่สุดในตอนนี้ที่มันออกมานะฮะ อ่า monster น่าจะหมดแล้ว คราวนี้เป็นไอเทเป็นเวทมนต์ ดากุแท็บจ่ายหนึ่งเลือดจ่ายหนึ่ง gauge สองเลือด ชี้มอนชี้การ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ ไม่สามารถโจมตีได้ใน turn นี้นะครับ ก็ เป็นเวทสามัญและแหละของ Dragon World นะ อ่า ดาโกพลังฮึดนะฮะดาโกกัส cast cost เจ็บหนึ่งเลือด เลือดเราเพิ่มสามเป็นเคาน์เตอร์ สามารถใช้ใน turn คู่แข่งได้ก็เจ็บหนึ่งเลือดก่อน ถ้าคู่แข่งจะตีมอนอาจจะตีแล้วครับ จะตีปุ๊บคุณก็เจ็บหนึ่งเลือดครับ เพิ่มเลือดสามแล้วก็ต่อด้วย skill ของดำ เพิ่มเลือดหนึ่งแล้วยิงฝั่งตรงข้าม ไม่ต้องเล่น ใบ ที่ค่อนข้างคุณพ่อชอบเอามาใช้มากๆในการปิดเกมได้หลายๆครั้ง มีโอกาสในการใช้บ่อยมากๆ อีกใบหนึ่งเป็น ดาบราชามังกรสถานบัตตภีนั่นเองนะครับ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เจ็บหนึ่งเลือด เคาน์เตอร์ ทำลาย monster คู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าเรามีการ์ดที่ติดชื่อดรัมในสนาม ยิงสองเลือดใช้ได้ turn ละครั้ง ซึ่งถ้าเรามีดรัมมุกเกนในสนามอีก มันจะได้หนึ่งเลือดและยิงฝั่งตรงข้ามอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งเลือด อ่า ยิง <laughs> มันจะได้หนึ่งเลือดยิงมอนคู่แข่งอีกหนึ่งตัว โอ้ย เริ่มเบลอ ก็จริงๆทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลมันจะเป็น combo ที่เล่นกับมุกเกนดรัม แล้วก็เล่นกับอ่า ฮักไคผู้ใช้ทรายเท่านั้นนะ เพราะว่ามันจะเป็นสองตัวที่ค่อนข้างจะ buff มันเป็นสองตัวที่เก่งมากๆ และได้ buff มาเยอะมากๆ เพราะว่ามันมันเจ็บเลือดง่ายมากๆใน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  deck เนี้ย แล้วมันคนนึงเจ็บเลือดได้ gauge ได้จั่วคนนึงได้เลือดได้ยิงอย่างเงี้ย มันเก่งคุ้มๆอ่า Dragon Chain cast cost เจ็บหนึ่งเลือด เคาน์เตอร์ เลือก monster บนสนามหนึ่งใบที่ติดห้าเขา ครั้งต่อไปที่ถูกทำลายจะไม่ถูกไม่ถูกยิงก็ไอ้จะไม่ถูกทำลายออกจากสนามก็ ชี้หนึ่งตัวเคลือบนั่นเอง สามารถเคลือบช่องกลางได้แต่ว่าเคลือบได้แค่ห้าเขาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยเวทเคลือบอย่างเงี้ยปกติมันจะไม่ให้เคลือบช่องกลาง แต่ว่าอันนี้มันเคลือบช่องกลางได้ แต่ว่ามันไม่ให้เคลือบห้าเขา เอ้ยมันไม่มันมันขอติดห้าเขาก็ได้อย่างสี่อย่างอ่ะ ของดีนะฮะเรียกอันนี้เรียกว่าของดีประจำ deck นะฮะ ให้มาสามใบ ดาโกวิสดอมปัญญาแห่งห้าเขานั่นเอง ไล่ได้ถ้าเรามี monster ที่ติดห้าเขาในสนาม cast cost เจ็บหนึ่งเลือด เราจะได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่ว ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ ของดี ของดียังไง ลงฮักไคเอ้ยอ่ะ ลงทั้งหมดทั้งมวลคุณบ่อยที่คุณพ่อชอบบอก ลูกรักเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมันเป็น combo หลักในการเล่นนะฮะ อ่ะ ฮักไคอยู่ในสนามง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แค่มีฮักไคในสนาม ไล่ดาโกวิสดอม เจ็บหนึ่งเลือดได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่วฮักกิวฮักไคเกิดได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดใน turn เราได้หนึ่งจั่วแล้ว call หนึ่งคน แค่เนี้ย แค่เนี้ยทั้งหมดทั้งมวลคือขอแค่เนี้ย ขอแค่เนี้ย เจ็บหนึ่งเลือดได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่ว ขอแค่เนี้ยไม่มีอะไรมากละ ชีวิตนี้ขอแค่นี้ในการเล่นห้าเขา อ่า Dragon Bite แสงแห่งห้าเขานะฮะ เจ็บหนึ่งเลือด เอา top deck เข้า gauge แล้วก็นำ monster ที่ติดห้าเขาหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือ ก็เอามาขุดของจากในหลุมขึ้นมือนั่นเองก็จะไปขุด ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวดำ มุกเกนดำ มุกเกนดำ เทนบุ แล้วก็ฮักไคแค่นี้ขออยู่แค่นี้อ่าให้ Dragonic กิมมัวใบใหม่นะครับ ก็ใส่ไว้ใบเดียวเลยแหละกิมมัวมันใช้ยากนะคุณพ่อไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้วยแหละ ไล่ได้ถ้ามีเลือดห้าหรือต่ำกว่า แต่ว่า deck นี้จริงๆก็โอเคนะ เพราะว่ามันยิงเลือดตัวเองเนอะอ่าทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดของทุกใบของเรา top deck สองใบเข้า gauge แล้วก็ได้สองจั่วใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ก็ปกติมันจะไม่ได้ gauge ไหมอันนี้จะได้ gauge ด้วยอ่าโล่ห้าเขา ใช่โล่ห้าเขา Dragon Shield โล่แห่งห้าเขา ไล่ได้ในเธอไล่ได้ในเมื่อแข่งโจมตี และในและในสนามเรามีการ์ดที่ติดห้าเขานะฮะ ก็ยกเลิกเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี ง่ายๆเลย อุ้ยเห็นของดีอีกแล้ว อ่ะ ให้ Dragon Chase นะฮะ ไล่ได้เมื่อพลังชีวิตเราจะเสียหาย จ่ายหนึ่ง gauge ทำลาย item หรือว่าเวทมนต์คู่แข่งใบก็เอามายิงเวทมนต์ item นะ ดราก้อนมันมุกเกนดรัมมันดีทุกอย่างยกเว้นมันยิง item กับยิงเวทมนต์ไม่ได้นะ มันยิงได้แค่มอนนะฮะ อ่ะของดีนะครับ Dragon Scale อันเนี้ยเอาไปแตกได้หลาย deck มากๆ จะไม่ใส่ในห้าเขาจะไปแตกใส่พวก deck deck ที่มันยืนกลางอย่าง Shadow Dragon อย่างอ่าอะไรนะ ของไอ้ดาดันน่ะบัดดี้ไอก็ได้เพราะว่ามันมันสามารถเคลือบไงเคาน์เตอร์นะครับ เลือก monster หนึ่งใบในสนามเรา ครั้งต่อไปที่จะถูกทำลายยกเลิกการยกเลิกการทำลาย แค่นั้นแหละ ก็เอามาเคลือบเคลือบกลางได้ เป็นเวทอันเดียวของดราก้อนที่สามารถเคลือบกลางได้ง่ายที่สุดนะฮะอ่าของดีต่อเนื่องนะครับเพื่อยังไงก็ของดีเพราะ deck มันอวย <laughs> deck มันคนมันอวยมันทุกแบบมันก็อ่าของดี อ่าของดีหมดนะ อันนี้ของดีจริงนะฮะ ดาบมังกรห้าเขาดราโกเบรฟ item ห้าพันสามคิ equip cost top deck หนึ่งใบเข้าอ่ะเอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เจ็บหนึ่งเลือด การ์ดนี้สามารถโจมตีข้ามหัว monster มังกรเกราะเหล็กในช่องกลางได้ ต้องเป็นมังกรเกราะเหล็กนะ อีก skill หนึ่งเมื่อเราได้รับความเสียหาย top deck เข้า gauge หนึ่งเลือดหนึ่งถ้าใน turn เราได้จั่วหนึ่งด้วย ใช้ได้ turn ละครั้ง ซึ่งถ้าบอกว่าอ่าถ้าอย่างนี้สามารถกด skill ได้ไหมก็ลงมันต้องเจ็บหนึ่งเลือดนี่ เจ็บหนึ่งเลือดหนึ่ง gauge แล้วก็เอามือหนึ่งใบยัดไม่ได้ ไม่ทันนะครับ มันจะถือว่ายังไม่ได้เข้าสนาม skill ล่างก็ยังไม่เกิด มันก็จะแค่มี skill บนอย่างเดียวอ่ะคิดง่ายๆว่ามันตอนที่ลงปุ๊บเจ็บหนึ่งเลือดมันจะไม่มี skill บนอ่ะมันจะไม่มี skill ล่าง ซึ่งก็แน่นอน combo หลักๆของมันก็จะเหมือนเดิมก็คือฮักไค เอาลงฮักไคก่อน ลงตัวนี้มาเจ็บหนึ่งเลือด มือหนึ่งใบยัดแล้วก็หนึ่ง gauge ฮักไคเห็นเจ็บเลือดได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหนึ่งจั่ว แล้วก็ ใช้อะไรก็ได้ดาโกกัส ใช้ ดาโกวิสดอมอะไรก็ได้เพื่อให้กด skill นี้อีกรอบหนึ่งได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหนึ่งจั่วอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะฮะ ง่ายๆ combo ก็วนๆอยู่แค่นี้ฮักไคดรัมฮักไคดรัม อีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างว้าวตั้งแต่คุณพ่อเห็น spoil แล้ว จะเรียกว่าใบสั่งของก็ได้นะ ก็เป็น หอกเทวะ Chaos X Template Buster นั่นเองก็น่าจะน่าแปลกใจนะที่เขาให้เป็นใบนี้มา ซึ่ง หลายๆคนอาจจะแปลกใจแต่ว่าคุณพ่อไม่แปลกใจเพราะว่าอะไรเพราะว่า deck คุณพ่อก็ใส่อยู่นะฮะ มันเล่นกับ deck นี้ง่ายมากๆ เพราะว่าอะไร อ่ะ โค้ดอัพ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีเลือดห้าหรือต่ำกว่า โดยที่คู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลาง และ ใน turn นี้เรามีการโจมตีสี่ครั้งหรือมากกว่า link attack นั้นเป็นหนึ่งจ่ายสาม gauge ยิงห้าเลือดไม่สามารถลดทอนได้สำคัญตรงไหน สำคัญคือ deck นี้มันเป็นดราก้อนที่จะยืนสามเลน ซ้ายกลางขวา บ่อยมากๆ แล้วไอ้ ไม้ตายหลายๆใบของดราก้อนน่ะ มันขอกลางเราว่างด้วย ฝั่งมันจนไปไปไม่เก่าๆไม้ไม้ตายเก่าๆหรือถ้าเป็นไม้ตายอย่างไอ้เจ้าพวก กาก้าเงี้ยมันจะ ไม่ขอกลางว่างก็ได้แต่ มันขอกาก้าในสนาม ซึ่ง ถ้ากลางว่างปุ๊บ ไอ้ถ้ามันไม่กลางไม่ว่างแล้วมันมีเวทไหนที่มี Impact ไหนที่ดีๆคุณพ่อก็แนะนำใบนี้อยู่ดี เพราะมันขอแค่กลางฝั่งตรงข้ามว่างซึ่งไอ deck เนี้ยมันมีทั้ง penetrate มันมี double attack คือแค่ไอ้สองคนเนี้ยตีมันก็ double attack สองตัวแล้วยังไงมันก็สี่ wave ง่ายๆยังไงก็ตีสี่ครั้งได้อยู่แล้ว ก็ ใบนี้คุณพ่อบอกว่าดีของดีกับ deck นี้นะซึ่งถ้าไปหาจริงๆก็จะมีอีกใบหนึ่งที่คุณพ่อคิดว่าไปใส่นี่ก็คือไอสัตว์ลับตำรามังกรไอ้นั่นอะที่เป็นหมัดอะ นั่นอะ ก็มีอยู่สองตัวที่ใช้นะแล้วก็มีธงเหมือนเดิมนะครับ อู้ มาดูหลังกล่องกันดีกว่านะฮะ แฟบ เฮ้ยเห็นแวบๆเวทมนต์นะฮะ ดราโกเพเรส อ่าหลังกล่องจะไม่มีในกล่องนะจะเป็นการ์ดสุ่มมี อ่าการ์ดสี่แบบมี เขาเรียกว่าอะไรมีการ์ดสี่แบบแล้วก็มีธงสามแบบก็จะมีทั้งหมดเจ็ดแบบนะครับให้สุ่มหลังกล่องอันนี้จะเป็น ดราโกเพเลอร์ cash cost จ่ายหนึ่ง gauge เจ็บหนึ่งเลือด rest monster คู่แข่งในสนามหนึ่งใบที่มีไซส์สองหรือสูงกว่า หรือ item หนึ่งใบนั่นเองก็จับนอนหนึ่งคนนะฮะเอาไว้ขัดเขานั่นเองก็ นอกจากนี้คุณพ่อก็ต้องขอบคุณคิดแอนคิสที่ส่งสุ่มหลังกล่องให้คุณพ่อ เอามาให้น้องๆดูกันนั่นเองนะครับซึ่ง อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะมันมีอีกสองใบซึ่งเขา มันตกหล่นไปนะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณพ่อเอารูปมาให้ดูได้ไม่เป็นไร อธิบายได้อยู่ อ่ะอีกใบหนึ่งที่มันจะสุ่มหลังกล่องก็คือ Dragon Bite Attack จ่ายหนึ่ง gauge จั่วหนึ่ง ในระหว่าง turn นี้ อ่ะใน turn นี้ระหว่างการต่อสู้ที่เป็น link attack มันจะโจมตี monster คู่แข่ง ไม่สามารถไล่เคาน์เตอร์ได้ก็จะเป็นเวทห้ามเคาน์เตอร์ ถ้าเป็น link attack นั่นเองก็ลิงก์หนึ่งตัวแล้วก็ตีแล้วก็ลิงก์แล้วก็ตีตีแล้วก็ไม่ตายป่าจบ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดาโกดาโกเพเลอร์นะครับ ซึ่งอีกสองใบที่ที่ตกไปนะก็จะเป็นคู่นี้ มันตกหล่นตอนขนส่งนะก็จะเป็นแอบลาวอยนั่นเองนะครับ ก็เวทสามัญเนื้อของดราก้อนที่ทุกคนก็ใส่กัน ก็ cast cost ทิ้งมือหนึ่งทิ้งมือเคาน์เตอร์ จนจบ turn นี้ ต่อการ์ดที่ทิ้งในมือหนึ่งใบ พลังของฝั่งตรงข้ามจะลด สามพัน ตูดลบ สามพัน แล้วก็ลบหนึ่งขีจนจบ turn นะครับ ซึ่งถ้าเราทิ้งสองใบก็เหมือนเดิมลบ หกพัน ลบหน้า หกพัน หลัง หกพัน แล้วก็ลบสองขีถ้าทิ้งสามใบก็ลบ เก้าพัน ตูด เก้าพัน แล้วก็ลบสามขีจนจบ turn ต่อให้เขาจะลงตัวใหม่มา ระหว่างเกม ระหว่างกลางเกมก็ตาม ก็ยังโดนลบอยู่ดี อีกใบหนึ่งเป็นอ่าราชันห้าเขานะครับดัม เอส ดี อ่าเป็น Omnilord size หนึ่งเป็น Omnilord หนึ่งใบที่เป็นไซส์หนึ่งนะครับ พลัง สี่พันสองขีหนึ่งพัน การ์ดใบนี้ลงช่องกลางไม่ได้ แล้วก็ counter active นะครับ เอา top deck หนึ่งใบ ยัด soul การ์ดในสนามแล้วก็เจ็บหนึ่งเลือด ยัดได้เอ็นเคาน์เตอร์สามารถยัดได้ turn เราได้ ขึ้น turn มาตรงข้ามปุ๊บ ก็ยัดได้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กด skill ดำหนึ่งเลือด เจ็บหนึ่งเห็นเจ็บหนึ่งเลือดยิงได้ และก็มี flag นั่นเองนะครับ flag พวกนี้ก็สุ่มหลังกล่องนะแต่ว่าตามตามตามนั้นนะก็จะออกง่ายหน่อย อันนี้ก็จะออกยากหน่อยตามระเบียบนะครับ เป็น flag ทองก็จะออกยากหน่อย ซึ่งสวยงามมากๆนะนี่ อันนี้จะเป็น flag อ่าอันนี้เป็น flag ไร้กรอบอ่าเขาเรียกว่าอะไร flag ไร้กรอบ ดูฟอยล์ฟอยล์ก็จะเป็นฟอยล์พัดนะครับอืมอันนี้จะเป็น flag monochrome นะ ก็เป็น flag แบบขาวดำก็เหมือนกันเป็นปั๊มทองแล้วก็เป็นพัดนะครับ เป็นปั๊มทองเลยนะ สวยมาก แล้วก็แน่นอนนะ flag ที่ดูคนชอบนะครับ flag ดำก็เหมือนกันเป็นฟอยล์พัดเหมือนกันนะครับ นี่ โอเคก็ข้ามเวลามานะคลิปด่วนๆเร่งด่วนเพราะว่าอะไรเพราะว่าชอบรอมานานนะครับ คลิปแบบโอเคดราก้อนสินะ อ่ะ จัดไปนะครับ ก็ ถ้างงตรงไหนถ้าคุณพ่อพูดเร็วอะไรตรงไหนไปต้องขออภัยด้วยก็คอมเมนต์คุยข้างล่างได้เพราะว่า อย่างที่บอกนะมันเป็น deck ที่คุณพ่อค่อนข้างชอบนะก็เลยตื่นเต้นบางทีอาจจะพูดพูดเร็วเกินไปนะหรือ ตรงไหนงงไม่เข้าใจคอมเมนต์ข้างล่างได้ละกันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม อ่าอีกกล่องนึง fd ศูนย์สี่ คุณพ่อขอยกยอดไปพรุ่งนี้ละกันนะวันอังคารซึ่งแน่นอนนะถ้าเป็นวันพุธกับอังคารพฤหัสวันอังคารพฤหัสถ้าพฤหัสมาวันศุกร์ก็ไม่มีอะไรลงนะครับก็ยกยอดมาเป็นวันนี้กับพรุ่งนี้สองวันละกันโอเค ประมาณนี้ละกันขอบคุณมากนะฮะพรุ่งนี้ชมอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปต่อด้วยนะครับสวัสดีครับ